สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบจิ๋วสีชมพูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกกุหลาบจิ๋วของเราวันนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากๆ ด้านหน้านะคะจะเป็นทรงแบบนี้ นี่ก็คือด้านข้างค่ะ และนี่คือด้านหลังของเขา ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้เราก็ใช้ริบบิ้นของจีนตาเซียงฮุยเหมือนเดิมค่ะ จะแข็งหน่อยๆนะคะ เราจะใช้เป็นสีชมพูค่ะ ตัดออกมา 4 เส้น ความยาวอยู่ที่ 30 เซนติเมตรนะคะ เตรียมกรรไกรเหรียญบาท แล้วเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง 4 เส้นมาตัดปลายให้แหลมทั้ง 2 ด้านแบบนี้นะคะ เพื่อสะดวกในการลอดช่อง และก็รวบริบบิ้นให้เท่าๆกันแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็จะพับลงมาประมาณ 10 เซนติเมตรนะคะ แบบนี้เลย ส่วนตรงนี้ก็จะพับให้เป็นรอยค่ะ จากนั้นนะคะจะทำฐานสีกันโดยหยิบริบบิ้นออกมา 2 เส้นนะคะ เอาด้านสั้นไว้ด้านหน้าแบบนี้ เส้นนี้ค่ะเป็นเส้นที่ 1 และเส้นนี้เป็นเส้นที่ 2 เราจะเอาเส้นที่ 2 คล้องแบบนี้นะคะ ไปที่เส้นที่ 1 เส้นที่ 3 จะคล้องแบบนี้ค่ะ และเส้นที่ 4 นะคะ จะนำมาลอดช่องทางซ้ายมือของเส้นที่ 1 แบบนี้นะคะ แล้วกางริบบิ้นให้เป็นช่องแบบนี้ เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่ 3 ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่ 4 ค่ะ จากนั้น ดันเข้าไปดึงให้กระชับจะได้ฐาน 4 เรียบร้อย ต่อจากนั้นก็จะนำเอาเหรียญบาทค่ะมาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้นแบบนี้นะคะ ริบบิ้นจะเป็นคู่จะมีด้านสั้นและด้านยาว เราจะใช้ด้านสั้นด้านหน้านะคะ เส้นข้างบนพับลงมาข้างล่างค่ะ เส้นด้านข้างพับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างพับขึ้นข้างบน และเส้นซ้ายมือจะนำมาลอดช่องนี้นะคะ เป็นการล็อกริบบิ้นค่ะ ดึงให้กระชับเรียบร้อย จากนั้นก็จะหันมาด้านนี้นะคะ ให้ดูริบบิ้นเส้นที่สั้นทั้ง4ด้านนี้ เดี๋ยวเราจะนำไปลอดช่องนะคะ นี่ค่ะ จะลอดแบบนี้เป็นการเก็บริบบิ้นครั้งที่2ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บแบบนี้ไปให้ครบทั้ง4ด้าน พอเราทำครบทั้ง4ด้านดึงให้กระชับเรียบร้อยนะคะ ก็จะหันริบบิ้นมาด้านนี้และจะเริ่มต้นจากเส้นด้านบนนะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลังค่ะ ไปทางขวามือ บีบตรงนี้ให้เป็นรอยเลยนะคะ จากนั้นก็ พับลงมาให้ขนานกับตัวสี่เหลี่ยมด้านล่างค่ะ ปลายจะโค้งไปด้านหลังนะคะ แล้วก็เสียบเข้ากับช่องด้านข้างนี้เลย ส่วนปลายก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบนนี้ ดึงให้กระชับเลยค่ะ ก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมนะคะที่อยู่มุมของสี่เหลี่ยม เส้นที่2เหมือนเดิมค่ะ พับไปด้านหลังนะคะ แล้วก็พับลงมาเหมือนเดิม ปลายก็เสียบเข้ากับช่องด้านข้าง เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้ง4ด้านค่ะ พอถึงเส้นที่4นะคะ จะกลายเป็นเส้นคู่แบบนี้ เห็นไหมคะ เราจะปัดเส้นด้านหน้าลงมาก่อน และพับเส้นด้านหลังเหมือนเดิมค่ะ พอเราทำครบทั้ง4เส้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวดอกไม้กัน โดยจะใช้เส้นนี้นะคะ เป็นเส้นแรก แล้วก็พับไปทางขวามือค่ะ ตรงนี้ก็บีบให้เป็นรอยแบบนี้ อย่างนี้นะคะ เส้นที่2ก็เหมือนเดิมค่ะ พับไปขวามือ แล้วก็บีบให้เป็นรอย เราก็จะทำอย่างนี้ทั้ง4เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ จากนั้นจะรวบริบบิ้นนะคะ จับทางขวามือรวบมาซ้ายมือแบบนี้เลย นะคะ รวบมา2เส้นแล้ว นี่เส้นที่3รวบไป และนี่เส้นที่4นะคะ รวบไป เขาจะไปชนตรงนี้ เห็นไหมคะ จะเป็นทรงกลมแบบนี้ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ จะใช้เส้นริบบิ้นด้านในค่ะ พับไปด้านหลัง เห็นไหมคะ แล้วนับช่องนะคะ นี่ช่องที่1 และช่องที่2นี้เราจะเสียบเข้าไปในช่องที่2ค่ะ ก็จะได้เป็นกลีบบานนะคะ ต่อไปเส้นถัดไปก็คือเส้นด้านในอันต่อไป เราก็ เสียบ ในช่องถัดไปคือทำแบบถอยหลังนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำอันถัดไปนะคะ นี่ก็คือกลีบที่3แล้วก็กลีบที่4ค่ะ นี่นะคะเราก็ได้เป็นรูปทรงดอกกุหลาบเล็กๆนะคะ กลีบเขาจะบานหน่อยๆถ้าเกิดว่าเราจะไม่ให้เขาบานมากก็ดึงเขาให้กระชับเข้ามาอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าจะให้เขาบานมากก็ต้อง หยิบเขาออกมานะคะแล้วก็ถอยตัว ริบบิ้นออกไปให้กลีบบาน ค่ะ ต่อไปเราจะทำกลีบเลี้ยงนะคะโดยจะใช้เส้นซ้ายมือนี้โค้งมาด้านหน้าค่ะ แล้วเอาปลายไปเสียบกับ กลีบด้านหน้าเห็นไหมคะ เสียบเข้ากับช่องด้านหลังของกลีบด้านหน้า ปลายของเขาจะทะลุด้านล่างนี้ก็ดึงค่ะ ทีนี้ดึงให้กระชับนะคะเพราะเขาเป็นกลีบเลี้ยง ถ้าเกิดว่าใครอยากให้กลีบเลี้ยงดูกระชับนะคะให้ดูเป็นกลีบเลี้ยงอะค่ะ เราก็เอาสีเขียวมาต่อ จะได้ดูเป็น ดอกกุหลาบจิ๋วสีชมพูข้างบนแล้วก็เป็นกลีบเลี้ยงด้านล่างค่ะ เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง4เส้นนะคะ ทีนี้เราก็มาจัดกลีบเลี้ยงให้สวยงามแล้วก็ทำให้ตัวข้างบนเขาบานขึ้นนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเก็บริบบิ้นด้านหลังกันค่ะ ก็จะมีช่องทั้ง4ช่องนี้นะคะเราสามารถเอาตัวริบบิ้นนี้เก็บเข้าไปตามช่องได้ค่ะ หรือถ้าดูแล้วเขาเล็กเกินไป แบบนี้นะคะ เราก็เอากรรไกรตัดดีกว่าค่ะข้างหลังจะได้ดูสวยงาม ก็ตัดให้ครบทั้ง4ด้านเลยค่ะ เราก็จะได้ดอกกุหลาบจิ๋วนะคะ ที่น่ารักมากๆเลยอันนี้เรา ดึงนะคะให้เขาบานออกจะได้สวยงามนะคะ แต่ถ้าเกิดใครชอบดอกตูมเราก็ ทำให้เขาเป็นกลมๆก็ได้ค่ะ ก็สวยงามน่ารัก แล้วก็พับไม่ยากด้วยค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ